part ที่ 2 เราจะเล่นเป็น เราจะเริ่มเล่น 2 สายละ ตอนแรกเราเล่นแค่สายแรกสายเดียว สายที่ 2 เฟสที่ 8 เหมือนเดิม เราใช้นิ้วชี้นะครับ ให้ใช้นิ้วตามที่บอกเราจะเล่นง่ายขึ้น เสร็จแล้วใช้นิ้วนางนะครับ นิ้ว 3 กดเฟสที่ 10 เป็นแบบนี้ ลง ขึ้น แล้วก็ใช้นิ้วนางเหมือนเดิมเลย ขยับมาเฟสที่ 12 มือขวาเล่นเป็นลงขึ้นลงนะครับ หรือว่าใครที่อยากเล่นเหมือนเพลงก็สไลด์ไปเลย ดีดทีเดียว โอเค มาต่อกัน เราเล่นเฟสที่ 8 10 12 เสร็จแล้วเราใช้นิ้วชี้นะครับที่เฟสที่ 10 สายที่ 1 สำหรับใครที่เล่นสไลด์ก็มือขวาเราดีดลง แล้วก็ดีดขึ้นตรงนี้ รับด้วยนิ้วชี้เสร็จแล้ว นิ้วนางลงต่อเลย เฟสที่ 12 สายที่ 1 เราดีด 1 ทีแล้วเราจะสไลด์ไปเฟสที่ 14 ด้วย ต่อกัน ดีด 1 ทีนะครับ แล้วก็ดีดสไลด์อีกทีหนึ่งกลับมาเฟสที่ 12 เหมือนเดิม เห็นไหมสังเกตมือไหมมันไปเป็น 3 นิ้วแบบนี้ แล้วก็กลับมาที่เดิม ตำแหน่งไม่เปลี่ยนเลย นิ้วนางดีด 12 แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นนิ้วชี้เฟสที่ 10 ทบทวนก่อนนะครับเอานิ้วนางครับกลับขึ้นมาเฟสที่ 12 สายที่ 2 เหมือนเดิม แล้วเราก็กลับมาดีดตัวเดิม สายที่ 1 เฟสที่ 10 พร้อมกับกดเข้ามาที่เฟสที่ 12 แบบนี้แล้วดีดทีเดียว ไปต่อครับส่วนสุดท้ายแล้ว เราจบตรงนี้นะครับ แล้วก็เฟสที่ 10 สายที่ 1 เสร็จแล้วขยับมาเป็นนิ้วกลางเฟสที่ 8 สายที่ 1 เหมือนกัน เฟสที่ 7 เป็นนิ้วชี้นะท่อนนี้จะเล่นอยู่แค่นี้ นิ้วนางก่อน 10 เฟสที่ 8 เฟสที่ 7 แล้วก็กลับมาเป็นเฟสที่ 8 เสร็จแล้วนิ้วชี้เราครับขึ้นมาสายที่ 2 อัพด้วยนิ้วนาง สายที่ 2 เฟสที่ 10 สไลด์มาเฟสที่ 2 แบบนี้ เฟสที่ 12 ต่อกันจะเป็นแบบนี้ โอเคใครที่ดูไม่ทันนะสามารถกลับไปดูย้อนหลังอีกทีหนึ่งได้ทบทวนก่อนตั้งแต่แรก ตรงนี้จะเล่นทั้งหมด2รอบถ้าเป็นรอบแรกเราจะเล่นกันมาตรงนี้ แต่พอเป็นรอบที่2นะครับ เราต่อด้วย แล้วต่อเฟสที่15สายที่1แล้วก็สไลด์ไปเฟสที่17แบบนี้ นิ้วชี้เรา กดเฟส15สายที่1นางขยับขึ้นมาสายที่2เฟสที่17ทบทวนนะ แล้วก็สุดท้ายนะครับนิ้วก้อย กดที่ เฟสที่15สายที่2มันจะเรียงแบบนี้เลยนิ้วก้อยนิ้วนางกลางนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วชี้ แล้วก็กลับมากดนิ้วชี้อีกทีหนึ่ง แล้วก็เกี่ยวออกแบบนี้3โน้ต จะมีแค่นี้นะครับ